อันนี้อยู่ในเมืองอัน Hasselt เขาเป็นเมืองน้อยๆ
Ik doe het elke dag heb wel. Daar heb ik maar een dag een dag. Maar de eerste dag had ik even zorg voor zo'n grote stuk gemaakt. Ik heb dat voor zeventien minuten bij zitten.
เป็นเมืองน้อยๆแต่ว่าน่าอยู่เด้อค่ะเด้อ ฝนเพิ่งตกเมื่อกี้นี่ค่ะ อันนี้ก็โบสถ์เนาะค่ะเนาะใจกลางเมือง ฝนตกแล้วคนเลยเข้าอันเนื้อเฮือนหมดเลย เพิ่งน่ะหยุดตกเมื่อกี้เนี่ย
Nee, dat zie je. Nee, dat is ook wel. Als je dat zegt, dan zie je elkaar nooit meer.
Hasselt ค่ะ เมือง Hasselt เมืองเล็กๆ บรรยากาศดีจ้า
Ja, maar wij